ต้นเดือนมกรานะฮะเสาร์ที่ 2 ธนาคารออมสินจะมีการจัด กิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะครับในแต่ละปีเองเนี่ยธนาคารออมสินเนี่ยพยายามพัฒนานะฮะทั้งในแง่ของผลิตภัณฑ์การออมนะครับให้เด็กเองเนี่ยที่รู้จักการออมเนี่ยได้มาออมในวันนี้สำหรับการออมในวันนี้เองเนี่ยสำหรับเด็กเองเนี่ยถ้าเกิดออมตั้งแต่50 บาทเนี่ยนะครับเราก็จะแจกย่ามนะฮะสีชมพูนะครับส่วนเด็กเองเนี่ยที่มีเงินออมนะครับตั้งแต่100 บาท หรือแม้กระทั่งผู้ปกครองนะครับออมเพื่อเด็กเองตั้งแต่100 บาทเองเนี่ยเราก็จะมีการให้อัตราดอกเบี้ยเพิ่มพิเศษเนี่ยอีก25 สตางค์นะฮะจาก50 สตางค์ต่อปีจะกลายเป็น75 สตางค์ต่อปี นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับเรายังจะมีการให้ทุนการศึกษาสำหรับเงินออมตั้งแต่100 บาท75 สตางค์เนี่ยนะครับจะมีการให้ทุนการศึกษาเนี่ย30 ทุนครับทุนละ 100,000 บาท โดยจะมีการจับรางวัลเนี่ยนะครับเดือนละ10 ทุนนะครับก็ประมาณเดือนละ1 ล้านนะครับก็หวังว่าสิ่งที่ธนาคารออมสินจัดในเรื่องของกิจกรรมการออมนะครับและประเภทการออมในวันเด็กนี้เองเนี่ยจะเกิดประโยชน์ต่อเด็กสำหรับ ทุกวันเด็กเองเนี่ยธนาคารเองเนี่ยพยายามที่จะพัฒนานะฮะกิจกรรมต่างๆนะฮะเพื่อตอบสนองความต้องการสำหรับเด็ก ปีนี้เองเนี่ยเราตั้งใจว่าจะมอบรางวัลให้กับเด็กที่มาออมในวันนี้เองเนี่ยเพิ่มมากกว่าปกติเองเนี่ย100,000 รางวัลนะฮะหรือคิดว่าเป้ย่ามหรือกระปุกออมสินเองเนี่ยทุกปีเราจะเตรียมไว้เนี่ยปีละประมาณ 700,000 นะฮะแต่ว่าปีนี้เองเนี่ยเราเตรียมไว้ถึงประมาณ 800,000 รางวัลนะฮะ ก็คิดว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้จะเกิดประโยชน์สำหรับเด็กที่มาร่วมงานนะฮะในทุกที่ในทุกภาคหรือแม้กระทั่งสำใหญ่เองเนี่ยแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเตรียมไว้ให้เด็กเนี่ยได้สุขสนานได้เพลิดเพลิน เราได้เตรียมอาหารนะครับแล้วก็ของหวานหรือแม้กระทั่งน้ำหวานเนี่ยไว้ให้กับเด็กนะครับที่มาเที่ยวชมในงานเนี่ยได้รับ การรับประทานนะฮะอาหารที่อิ่มอร่อยนะครับสำหรับที่สำใหญ่เองเนี่ยในวันนี้เองเนี่ยเราได้มีการมอบทุนนะฮะการศึกษาให้กับเด็กที่ มีการศึกษาดีนะครับเด็กที่เข้าแข่งคณิตศาสตร์แก้ปัญหากับธนาคารออมสินแล้วก็มอบรางวัลในวันนี้สำหรับเด็กชายสมเจตเองเนี่ยซึ่งเป็นเด็กที่กตัญญูเราก็เชิญมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะฮะเราได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กชายสมเจตเองเนี่ย50,000 บาท เพื่อให้เด็กทุกคนได้รู้ว่าถ้าเกิดหนูน้อยเนี่ยปฏิบัติตัวดีมีความกตัญญูต่อบุพการีเองเนี่ยธนาคารออมสินจะไม่ทอดทิ้งนะฮะจะดูแลเช่นนี้ตลอดไป ก็หวังว่าสิ่งที่ธนาคารออมสินพยายามพัฒนาต่อยอดในทุกวันเด็กแห่งชาติเองเนี่ยนะครับจะเป็นที่ต้องตาและก็เป็นที่ประทับใจของเด็กๆและก็หวังว่าในปีหน้านะครับวันเด็กแห่งชาติเราจะจัดกิจกรรมนะฮะเพิ่มเติมนะฮะให้ดีกว่าปีที่ผ่านมาและจะทำอย่างนี้ตลอดไปครับสำหรับเด็กๆเองเนี่ยผมเชื่อว่า เด็กเองเนี่ยก็จะแบบจะประพฤติปฏิบัติตัวเนี่ยนะครับในเรื่องของ ความซื่อสัตย์กตัญญูนะครับการรู้คุณคนอย่างเช่นเด็กชายสมเจตสำหรับคติของท่านนายกเองเนี่ยก็เป็นแนวทางอันหนึ่งให้เด็กได้ปฏิบัติท่านนายกให้คำขวัญไว้ว่ารอบคอบรู้คิดจิตสาธารณะเช่นเดียวกันครับธนาคารออมสินก็จะมีสโลแกนเช่นนี้ให้กับเด็กสำหรับเด็กที่มาเที่ยวงานในวันนี้เองเนี่ยสโลแกนก็คือว่าถ้าเด็กเนี่ยประพฤติปฏิบัติดีนะครับก็อย่าลืมดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
วันนี้มาแล้วคนเขาให้ผู้ใหญ่ดีนะให้ความสำคัญกับเด็กเยอะมากเลยนะถึงเราจะมีทรัพย์สินให้ลูกเราแค่ไหนก็ตามเนี่ยเขาไปอยู่ในสังคมที่ไม่ดีมันก็เป็นอันตรายต่อเขาสู้เราช่วยกันพัฒนาเด็กรุ่นนี้ให้ดีขึ้นมาสังคมก็จะน่าอยู่
ก็รู้สึกว่าธนาคารออมสินเขาให้ความสำคัญกับเด็กๆมากเลยนะคะเพราะว่า กิจกรรมเยอะมากเด็กๆชอบ เล่นไม่เลิกเลยค่ะ <laughs> มาทุกปีค่ะ
อยากให้ ทุกคนรักกัน
สนุกค่ะดีค่ะมาทุกปีค่ะก็ให้มีอย่างเงี้ยทุกปีค่ะ
ก็ขออยากให้มีความสุขทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญ
ค่ะก็อยากให้ทำอย่างเงี้ยตลอดไปค่ะ
สนุกครับอยากได้ตุ๊กตา รู้สึกสนุกด้วยค่ะเพราะว่างานนี้นอกจาก จะ ให้เรารู้จักการออมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ยังทำมีกิจกรรมให้เราทำมากมายด้วยค่ะ จัดคลิปงานนี้ได้ดีมากเพราะว่า น้องผู้กันชอบงานแบบนี้มากเพราะว่าที่อื่นเขาไม่ค่อยทำกันงานอื่นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะบางทีงานไม่สนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยงานอื่นบางทีเคร่งครัดนั่งอธิบายอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่งานนี้ถ้าเบื่อเราก็มานั่งเล่นนี้ได้จะขอไม้กายสิทธิ์ที่สามารถเสกได้ทุกอย่างต่อไปสนุกมากบอกว่าขอให้มีความสุข
มีเขียวมีบัว มีหูมีตา